ตลาดนัดคนไทยยิ้มได้อำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีนะครับ ทุกบ่ายวันพฤหัสครับ ถนนคนเดินหน้าอำเภอเลยนะครับนี่โอ้โหคนเยอะมากเลยครับนี่ อ๋อขอเดินหน่อยครับ มาดูข้างหลังหน่อย นี่โอ้โห เยอะครับเยอะครับ ตอนนี้อยู่หน้าร้าน ชาไทยคอนโดนะครับ อืม อ่าไปไม่ได้แล้วครับ ขอจอดก่อนไปไม่ได้แล้วรถติด อ๋อติดติดติดหน้าติดอยู่ที่หน้าชาไทยคอนโดครับตอนนี้ไปไม่ได้แล้ว เออเดี๋ยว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 รออีก รออีกห้าสิบคิว เดะเร็วหน่อยเดะไปไม่รอดแล้วนี่ไปไม่ได้แล้ว
แป๊บหนึ่งนะคะ
เอาหมดเป็นโหลโหลแล้วครับเนี่ย
จ้า
เดี๋ยว จอดก่อนห้านาทีไปไม่ได้แล้ว
มาด้วยกันไหม
เอามาด้วยกัน โอเคเอา แม่ค้าต้อง
ของน้องของน้องโกโก้อีกแก้วหนึ่งได้ชาเขียวแล้ว
แม่ค้าใช้ของขลังแน่เลยคนติดเยอะจังเลย
แก้ต่อได้เลย
เอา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 มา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 ต่อคิวต่อคิว
แก้วเล็กแก้วเล็ก
เอาเลยครับเอาเลยครับนี่
สอบถามได้เลย
อ่า
เอาไปข้างหลังได้ยัง
อ่ะ เพิ่งเดินได้ก้าวเดียวเอง
เอามาด้วยกันโอเค
เอามาด้วยกันโอ้โห
สอบถามได้เลยค่ะมาแล้วสอบถามได้เลย
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวรอบเดียวค่ะ
โอ้ยแน่นเอียดเลยไปไม่ได้เลยครับนี่
โอ้วัสดีวัสดี
เออ แน่นเอียดเลย
น้ำได้นะเบนนะ
เอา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  เอา คนเยอะจริงๆครับนี่ ไปยังไงนี่ ต้องเข้าแถวเข้าคิวแล้วครับเนี่ย โอ้โห
เติมจ้า
อันนี้เติมหลายรอบแล้วครับเนี่ย ตอนนี้จอดอยู่ร้านนี้ห้านาทีครับไปไม่ได้คนติดรอนี่โอ้เอา เร็วกว่านี้ได้ไหม
ได้จ้า
เออนี่เอาเอานั่นเออ
เต้นยังได้เลย
อืม เอาไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อยโอ้โหเยอะจริงๆ อ้าวหนูน้อยมาด้วยนี่หนูน้อย พระเอกพระเอกพระเอกเออ โอ้โหคนเยอะมากครับวันนี้ อ้าวหนูน้อยมาด้วยนี่ เออกระโปรงสวยยังเลย เยอะมากครับนี่ ตลาดนัดคนไทยยิ้มได้นะครับอำเภอโคกโพธิ์